เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับแสดงวิธีการตั้งค่านะครับ Lufi Gauge นะครับตัวเป็น Lufi รุ่นเวอร์ชัน xs นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตั้งค่านะครับอ่านอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับของ Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ Toyota Vios ที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถที่จะอ่านอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมนะครับก็แสดงวิธีการตั้งค่าให้ดูนะครับสำหรับการตั้งค่าอ่านอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะครับว่าจะให้ตำแหน่งไหนเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับมันสามารถตั้งค่าเปลี่ยนได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับก็กดที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Display Setup นะฮะ แล้วก็เลือก Item Setup นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่เลยนะครับผมจะเอาน้ำมันเกียร์ใส่ตรงนี้นะครับก็เลื่อนนะครับหา เป็น user หนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำการ config user หนึ่งเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ให้เราหาคำว่า user หนึ่ง นี่นะครับเจอ user นะครับ ก็ จะเป็น user หนึ่งนะครับจะเป็น user อะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ user หนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้นะครับมันก็ยังไม่แสดงนะครับเราต้องตั้งค่าให้มันนะครับไปดึงข้อมูลอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปตั้งค่าการดึงอุณหภูมิน้ำมันเกียร์กันเลยนะครับคราวนี้นะครับการตั้งค่าในการดึงอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ของ Toyota Vios เนี่ย ในเกจรุ่นใหม่นะครับที่มีเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นพอร์ต Type C ตรงนี้นะครับสามารถที่จะตั้งค่านะครับอ่านได้นะครับก็คือในตัวเกจนะครับทางผู้ขายหรือทางผู้จำหน่ายเนี่ยบางร้านนะครับเขาได้ลงตัว Setup ไว้แล้วนะครับเป็น User Profile ให้แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปที่เมนูนะครับเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มานี่นะครับ มาที่ User Data Setup ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราตั้ง user หนึ่งนะครับให้เราไปที่ user หนึ่งตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกไปเลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็น พี ดี ศูนย์หนึ่ง อยู่นะครับให้เรานะครับไปที่นะครับโฟลเดอร์ของ Toyota ได้นะครับก็คือกดเลือกตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ ให้เราหาคำว่า user พี ดี นะครับนี่นะครับจะเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นี่นะครับโฟลเดอร์ user พี ดี directory นะครับหรือ user พี ดี dir ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เราหาคำว่า Toyota นะครับ นี่นะครับเราจะเจอคำว่า Toyota ตรงนี้นะครับให้กด enter เข้าไปนะครับนี่นะครับจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนหานะครับตัวนี้นะครับ แอล ซี นะครับ ไอ เอส ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมานี่เลยนะครับ directory ตัวนี้นะครับรุ่น แอล ซี ตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ ก็จะมีนะครับ เอ ที นะครับตรงนี้นะครับ เอ ที oil นะครับ ที หนึ่ง ตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เอ ที oil หนึ่ง ตรงนี้นะครับ กดเลือกป้ายนะครับ ถ้าเกิดเราต่อรถเนี่ยมันจะตอบโอเคกลับมานะครับอันนี้ผมได้ต่อกับรถนะครับก็กดย้อนไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ ที นะครับ oil ที หนึ่ง แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเสียบเนี่ยมันจะอ่านได้ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้นะครับเราต้องปรับนะครับแก้ไขในการอ่านตำแหน่งของ response message นะครับ ของเดิมนะครับมันจะอ่านที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเราต้องไปอ่านที่ตำแหน่งที่หกนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับกดเลื่อนปุ๊บนี่นะครับเปลี่ยนเป็นหกนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ ตัวสูตรคำนวณเขาต้องเป็นตามนี้นะครับ ก็คือ data คูณ A นะครับหาร B ลบ C นะครับ โดยที่ A B C เท่ากับค่านี้เลยนะครับ A เท่ากับหนึ่งนะครับ B เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับ C เท่ากับ สี่ร้อย นะครับ ตามนี้เลยนะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาอ่านที่ ตำแหน่งที่ หก นะครับ เดี๋ยวเรามาดู request message กันนะครับ นี่นะครับ request message นะครับ ก็มาอ่านที่ตัว เจ็ด อี ศูนย์ นะครับแปดไบต์นะครับ ตำแหน่งที่จะไปอ่านก็คือตัว ดี เก้า นะครับ ก็คือตัวเซนเซอร์ของตัวเกียร์นะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดไม่มีไฟล์นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถไปตั้งค่าเองได้นะครับ ก็คือตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ค่าตามนี้เลยนะครับ ตัว data type ก็จะเป็น unsigned s int นะครับ ตัวนี้นะครับ data address ก็เป็น big endian หก นะครับ นี่เลยนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ request message นะครับ ก็อันนี้นะครับ นี่นะครับ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ ถ้าย้อนกลับมาเนี่ย ก็จะมีขึ้นนะครับ ตรงนี้ at oil temp นะครับ ตรงนี้มันขึ้น time out เพราะว่าผมไม่ได้ต่อกับรถนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับรถกันดูเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับโปรแกรม TechStream ให้ดูนะครับ ว่ามันตรงกันหรือไม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับ เปิดโปรแกรม TechStream เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการอ่านข้อมูลนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยมันก็ stream ข้อมูลน้ำมันเกียร์มาให้ดูนะครับ น้ำมันเกียร์ตัวนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ นี่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบเกจให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ข้อมูลก็จะตรงกันเลยนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ จุดหนึ่งนะครับ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเทียบกับโปรแกรม TechStream ดูนะครับ ว่าตรงหรือเปล่านะครับ กับเกจวัดทั่วไปแบบนี้นะครับ ค่า ซี วี ที นะครับ ก็คือในที่นี้หมายถึงว่าเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ซึ่งในที่นี้เกจตัวนี้ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กับโปรแกรม TechStream นะครับ Coolant นะครับ ก็ขึ้นถูกต้องนะครับ ผิดแค่อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อย่างเดียวเลยนะครับผม Coolant ก็ตรงกันเลยนะครับ แปดสิบ องศานะครับ น้ำมันเกียร์ไม่ตรงกันนะครับ น้ำมันเกียร์ สี่สิบ นะครับ แต่ว่าตัวเกจแสดงเป็น แปดสิบสี่ เลยนะครับ ก็ถือว่านะครับตัวเกจ lufi ตรงนี้ครับสามารถที่จะอ่านน้ำมันเกียร์นะครับของ Toyota Vios ได้นะครับ ก็เลยติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จะแสดงข้อมูลนะครับเกียร์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ด้านบนผมก็ เอา water temp มาแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เปลี่ยนคำนิดนึงนะครับ เป็นคำว่า gear temp นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน keyword ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ หน้าจานะครับ หน้าจอ config นะครับ ผมก็ config แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิของน้ำนะครับ อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของ intake อากาศเข้านะครับ แล้วก็โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วแล้วก็เป็นรอบเครื่องนะครับ ก็น่าจะครบแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะครับ ก็อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า องศานะครับ น้ำหล่อเย็นจะนำไปไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของน้ำนะครับหล่อเย็นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คงที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ องศาแล้วนะครับ หลังจากที่เราขับมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อย แล้วนะครับ สูงมากเลยนะครับ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เกียร์ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการนะครับตั้งค่าตัว lufi Gauge นะครับ ให้สามารถที่จะอ่านอุณหภูมิของเอ่อน้ำมันเกียร์นะครับ ความร้อนนะครับของน้ำมันเกียร์ได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับรุ่นนี้ครับก็สามารถตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับจากต้นคลิปนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจตัวเกจนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะนะครับลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปเหมือนเหมือนเคยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ